เมื่อกี้อ้างไปที่สถานีตำรวจภูธรบ่อวินแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางผู้กำกับอเนกศักดิ์ทองอยู่เนี่ยท่านมาเป็นผู้กำกับการอยู่ ก็ได้มีการจัดโครงการเกี่ยวกับเรื่องของ โครงการกาแฟสัญจรของตำรวจภูธรภาค 2นะครับ ก็มีการเชิญสื่อมวลชนไปหลายสำนัก รวมทั้งทีมงานของข่าวเด่นประเด็นดังของเราด้วยนะครับ เมื่อเวลา 8:30 น.ของวันที่ 15 ที่ผ่านมาที่สถานีตำรวจภูธรบ่อวิน ท่านพลตำรวจโทอิทธิพล อิทธิสารรณชัย ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 เป็นประธานเปิดโครงการสภากาแฟสัญจรของตำรวจภูธรภาค 2 โดยมีท่านพันตำรวจเอกอเนกสะทองอยู่ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ่อวิน พันตำรวจโทศิริวัฒน์ คัชมาศรองผู้กำกับการปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบ่อวิน พันตำรวจโท ชูศักดิ์ ปิ่นรัตน์รองผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรบ่อวิน พันตำรวจโทสุพันธ์ใจหาญสารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบ่อวิน นายนฤทธิ์ นิลามัยวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี นายธีรพันธ์เจริญผลรองนายก อบต.เขาคันทรง นายสิริวิทย์ อำไพวงศ์นายกอบต.บ่อวิน พร้อมด้วยคณะกรรมการกกตร.สถานีตำรวจภูธรบ่อวิน นายวิมลจันยิ้มรองประธานสภาเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์กำนันผู้ใหญ่บ้านและก็ผู้นำชุมชนนะครับร่วมกันให้การต้อนรับ เกี่ยวกับเรื่องของโครงการสภากาแฟของตำรวจภูธรภาค 2เขาก็เป็นกิจกรรมที่สร้างความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงานในภาคประชาชนและก็คอยติดตามภารกิจต่างๆเพื่อเสริมสร้างการบูรณาการและก็ความร่วมมือในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการปฏิบัติราชการอย่างไม่เป็นทางการนะครับ เพื่อเข้าร่วมการแก้ไขปัญหาพร้อมหาแนวทางในการดำเนินงานให้เกิดความคล่องตัวในการปฏิบัติงานและก็สามารถช่วยเหลือประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์อย่างสูงสุดต่อพี่น้องประชาชนครับเดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของท่านพันตำรวจเอกอเนกศักดิ์ทองอยู่กันสักนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
นี่นะครับเป็นโครงการของท่านพลตำรวจโทอิทธิพล อิทธิสารรณชัยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 ชื่อว่าสภากาแฟสัญจร โดยท่านมีวัตถุประสงค์อยากจะมาพบปะผู้นำท้องถิ่นผู้นำชุมชน แล้วก็คณะกตตรของพื้นที่รับผิดชอบในสถานีตำรวจแต่ละพื้นที่ เพื่อจะได้รับฟังปัญหาข้อขัดข้องที่เกิดในพื้นที่ ในแต่ละสภ.ที่อยู่ในความรับผิดชอบของท่าน ซึ่งตรงนี้นะท่านจะให้เรียนเชิญท่าน ภาคเอกชนนะครับผู้นำท้องถิ่นผู้นำชุมชนทั้งหมดที่อยู่ในพื้นที่รวมถึงภาคเอกชนที่เป็นโรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งอยู่ในเขตของสภ.บ่อวินนะครับมา เสนอแนะปัญหาข้อขัดข้องที่เกิดขึ้นเพื่อจะได้ร่วมมือแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งจะนำความสงบสุขมาสู่พี่น้องประชาชนของพื้นที่บ่อวินครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องปัญหาการจราจร แล้วก็ ในปัญหาที่การกระทบกระทั่งของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็เนื่องจากเป็นพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมนะครับมีประชากรแฝงเข้ามาพักอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งตรงนี้ทั้งท้องถิ่นแล้วก็ทาง พื้นที่นะครับ โดยเฉพาะโรงพักเนี่ยก็ได้รับแจ้งปัญหาแล้วก็รีบเข้าไปแก้ไขเพื่อไม่ให้ปัญหาบานปลายครับ ครับก็อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่ท่านผู้บัญชาการอยากจะให้ทุกภาคส่วนมาร่วมกันแก้ปัญหาก็เป็นโอกาสที่ดีครับ ต่อไปก็หลังจากที่ท่านผู้บัญชาการได้นำร่องไปแล้วเนี่ยเราจะได้มีการคุยวงเล็กในการแก้ปัญหาแต่ละด้านละด้านต่อไปครับ
ตามตัวแทนของคณะกรรมการตรวจสอบการทำงานของตำรวจจังหวัดชลบุรีนะครับ วันนี้ก็มาเป็นตัวแทนของคณะกรรมการนะครับ มาร่วมกับสภ.บ่อวินนะครับ มาสังเกตการณ์นะครับ ทางโครงการของตร.แห่งชาตินะครับ แล้วก็ส่งมาถึงทางสำนักงานบัญชาการภาค 2นะครับ ก็เล็งเห็นนะครับ ถึงความปลอดภัยทุกๆด้านนะครับ ก็พยายามที่จะสัญจรไปให้ทุกครบ ทุก 23 โรงพักของจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็ประชาชนท่านใดที่มีปัญหาเดือดร้อนด้านใดนะฮะที่ไม่รับความเป็นธรรมอะไรก็ตามนะครับ ผ่านทางกตร.จังหวัดและกตร.พื้นที่ได้ ตลอดนะครับ
ครับก็ยินดีนะครับที่ทางสภ.บ่อวินได้มีการติดต่อไปทางเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์นะครับ ก็ที่ประชาชนได้มีความเดือดร้อนก็ได้รับความดูแลจากสภ.บ่อวินและตำรวจทุกๆท่านนะครับจะเป็นท่านผู้กำกับหรือท่านเป็นท่านรองติดต่อได้หมดทุกท่านเลยนะครับขอบคุณครับ
นี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆของตำรวจภูธรภาค 2 นำโดยพันตำรวจเอกอเนก สะทองอยู่ ท่านก็เป็นผู้กำกับการสายพัฒนานะครับ สื่อมวลชนก็รักท่านดีนะครับ นี่นะฮะก็ขอให้โครงการนี้สำเร็จด้วยนะครับท่านผู้ชมสนับสนุนนะครับตำรวจดีๆเราก็ชมนะครับท่านผู้ชมนะครับไม่ใช่ด่าอย่างเดียวนะฮะ